เทควันโดนิดนึงก็แล้วกันนะครับเมื่อวานนี้เนี่ยก็มีข่าวออกมานะครับว่าได้ตัวแทนไปแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกเพิ่มเติมอีกสามที่นั่งแล้วนะครับตอนนี้เราได้มาหนึ่งที่นั่งจากรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงนะครับน้องเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจ
อือฮึ
นะครับ
อืม
แล้วก็อีกสามรุ่นที่เหลือที่เราจะ ลุ้นคว้าโควต้ามาให้ได้เนี่ยนะครับก็ได้ตัวแทนครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับเรื่องนี้ก็ได้รับการเปิดเผยจาก เลขาบิ๊กนะครับธนดิตรักตบุตรเลขาธิการสมาคมกีฬาเทควันโดแห่งประเทศไทยเปิดเผยนะครับว่าหลังเป็นประธานคัดเลือกตัวนักเทควันโดทีมชาติไทยชุดคัดเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ โซนเอเชียนะครับ จากการที่สมาคมได้จัดให้มีการคัดเลือกตัวนักกีฬาทีมชาติทุกคนที่เข้าร่วมฝึกซ้อมที่สมาคมเพื่อหาตัวแทนในรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมชายและรุ่น หกสิบเจ็ด กิโลกรัมหญิงส่วนรุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงกับรุ่น หกสิบแปด กิโลกรัมชายเนี่ยไม่ต้องคัดเนื่องจากว่าได้ตัวแทนไปที่เรียบร้อยนะครับตัวแทนในรุ่น
อืม
สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงก็คือน้องเทนนิสพานุภักษ์วงศ์พัฒนกิจที่ได้สิทธิ์ไปแข่งขันโอลิมปิกเกมแน่นอนแล้วนะครับจากการเป็นอันดับหนึ่งของโลกในรุ่นนี้รุ่นนี้อยู่นะครับแล้วก็น้องหยูบัลลังก์ทัพทีมแดงนะครับรองแชมป์โลกเมื่อปีที่แล้วที่จะเป็นตัวแทนในรุ่น หกสิบแปด กิโลกรัมชายซึ่งในรุ่นนี้ไม่มีนักกีฬาคนไหนมาคัดตัวด้วยนะครับ
อืม
นะการคัดเลือกตัวในครั้งนี้นะครับมีนักกีฬาจำนวน สิบห้า คนร่วมคัดเลือกนะครับซึ่งสมาคมจัดให้มีการแข่งขัน สอง ครั้งในวันจันทร์ที่ แปด มกราคมและ สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาโดยการคัดเลือกเป็นไปอย่างโปร่งใสนะครับวัดกันที่ความสามารถโดยมีโค้ชเชยองซอกหรือว่าชัดชัยเชแล้วก็ซับโค้ชทีมชาติไทยเป็นกรรมการตัดสินนะครับปรากฏว่าในรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมชายเนี่ยน้องฮามันธนกฤษยอดรักนะครับเป็นอันดับหนึ่งคว้าสิทธิ์เป็นตัวแทนไปคัดเลือกโอลิมปิกนะครับส่วนรุ่น หกสิบเจ็ด กิโลกรัมหญิงน้องใบเตยศศิการทองจันทร์เจ้าของเหรียญทองกีฬามอโลก สองพันยี่สิบสาม ได้สิทธิ์ในรุ่นนี้ทำให้ตอนนี้ได้นักกีฬา สาม รุ่น สาม คนนะครับก็คือน้องหยูบัลลังก์ทัพทีมแดงนะครับน้องฮามันธนกฤษยอดรักแล้วก็น้องใบเตยศศิการทองจันทร์
อืม
จะได้ไป อุ่นเครื่องรายการตุรกีโอเพ่นระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ก่อนนะครับก่อนที่จะเข้าสู่โปรแกรมการคัดเลือกโอลิมปิกเกมต่อไปนะครับ
อืม
ซึ่งนักกีฬาชุดนี้พร้อมด้วยพานุภักษ์วงศ์พัฒนกิจเนี่ยก็จะเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่เกาหลีใต้ด้วยนะครับในช่วงปลายเดือนกุมภาพันธ์นี้นะครับเลขาบิ๊กยังกล่าวต่ออีกนะครับว่าสำหรับนักกีฬาเทควันโดทุกชุดในทีมชาติไทยเตรียมตัวจะไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่อำเภอเขาใหญ่จังหวัดนครราชสีมานะครับเป็นเวลา สิบ วันก่อนที่จะไปร่วมการแข่งขันเทควันโดรายการต่างๆที่มีมากมายในปีนี้ในส่วนของการคัดเลือกโอลิมปิกโซนเอเชียที่ประเทศจีนในเดือนมีนาคมนี้เนี่ยสมาคมตั้งเป้าว่าจะขอคว้าโควต้าโอลิมปิกอีกสักหนึ่งรุ่นนะครับไปร่วมแข่งขันโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ รอบสุดท้ายที่กรุงปารีสประเทศฝรั่งเศสต่อไปอืมนะ
อืม
อืม
อ่ะเออน้องฮามันธนกฤษนี่เขาเคยมีคนไปถามไหมว่าทำไมเขาชื่อฮามัน
ก็แน่นอนแล้วครับคุณพ่อเขาน่าจะชอบลิเวอร์พูลแหละ
ฮะ ไม่ไม่รู้ว่าเขียนฮามันแบบมีนอนหนูกะลันหรือเปล่าถ้าฮามันมีนอนหนูกะลันเนี่ยอันนี้ใช่แง่แง่เลย
เออ
ใช่ไหม
พ่ออาจจะเชียร์ทีมชาติเยอรมันก็ได้นะหรือว่าเชียร์นิวคาส
เออ
อืม
เซิล
เออประมาณนั้น
แต่ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าฮามันจริงนี่เขียนฮามันแบบไหนนะเออ
แต่ แต่ผมว่าเขาน่าจะชอบลิเวอร์พูลแหละนะฮะเพราะว่า
ใช่ไหม
อ่า
ช่วงที่ฮามันมาอยู่ลิเวอร์พูลเขาก็มีผลงานที่ดี
ก็มี
เออ
ลูกชื่อแอนฟิลด์ไม่ไม่ใช่มีมีลูกมีเด็กมีเด็กชื่อแอนฟิลด์ชื่อโอเว่น
อืม อืมอืม อ๋
เออ
นะ
อ
ชื่อคีนนะคีน
ค่ะ
เออ
ก็
ใช่
คีนก็เจ้าทีดีคีนน่ะอ่า
อืม
อืม
นี่ก็คุณพ่อนี่เชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
ก็ก็
ค่ะ
ก็ก็พี่เม้งไง
ต่อจะ ต่อถ้ามีลูกจะตั้งชื่ออะไรดีโอ
เออ
ไม่รู้ดิ
นาน่าน้องโอนาน่าดีไหม
โอ้ <laughs> กานาโชกานาโช
อุ๊ย โอ
กานาโช้
ยังได้อยู่
นะอ่ะก็แสดงถึงความรักที่คุณพ่อมีต่อทีมฟุตบอลของตัวเองอะไร
เออ
ใช
ครับ
แบบนี้นะ
่นะคะก็เป็นแรงบันดาลใจในการตั้งชื่อลูกนะคะ
เออ
เออ
อ่ะคุณผู้ชมคะยังอยู่กันที่เรื่องของเทควันโดนะคะแต่ว่าจะไปพูดถึงเรื่องของน้องสาวคนนี้น้องเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจค่ะก็จริงๆช่วงนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงของการเก็บตัวเนาะเตรียมตัวในการที่จะลงไปสู้ศึกโอลิมปิก
อ่า อืม
สองพันยี่สิบสี่ที่ปารีสฝรั่งเศสนะคะแต่ว่าก็มีข่าวมาให้แฟนๆได้แบบชื่นอกชื่นใจนะคะเพราะว่าน้องก็ไม่ได้หายเงียบไปเลยนะคะล่าสุดเนี่ยก็ได้ประดับยศเลื่อนขั้นอีกแล้วนะคะ
อืม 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 อือฮึ
แล้วก็มีการโพสต์ภาพลงไปในสื่อโซเชียลออนไลน์ด้วยเดี๋ยวไปดูกัน นี่
เท่จริงๆอ่า
เท่ไหมเออนะคะ นี่ตอนนี้คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นเรืออากาศตรีหญิงใช่ไหมแล้วก็ประดับยศไปเนี่ยเมื่อเดือนสิงหาคมปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ผ่านมาไม่กี่เดือนนะ ล่าสุดนี่ได้เข้าร่วมพิธีประดับยศเป็นเรืออากาศโทหญิงแล้วนะคะอ่าเรืออากาศโทหญิงพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจอยู่ในสังกัดกรมสวัสดิการทหารอากาศเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
อืม อืม อืมอืม
เจ้าตัวก็โพสต์ภาพแบบนี้นะคะ การติดเข็มประดับยศ แล้วก็ถ่ายภาพสวยๆแบบนี้ในเพจ Facebook ของตนเองนะคะ ก็คือเพจเทนนิสพานิพักษ์วงศ์พัฒนกิจ
อืม
ก็มีแฟนๆนะคะที่เขาติดตามเนี่ยเข้าไปกดไลค์กดแชร์นะ แล้วก็ไปพูดคุยแบบแสดงความยินดีเป็นจำนวนมากเลย
อืม
นะคะ ตอนนี้น้องก็เก่งนะคนนี้คือ
โอ้โห
ไม่มีอะไรหยุดยั้งเธอได้บอกได้คำเดียว
สุดๆใช่ ใช่
คือผมทึ่งในความมุ่งมั่นของเธอนะ
อืม
อืม
นะครับคือตอนที่คว้าเหรียญทองโอลิมปิกที่โตเกียวเนี่ย คือเหมือนมันเป็นมันคือที่สุดแล้วไง
ใช่
ถ้าเป็นคนอื่นอิ่มตัวแล้วฮะ
ค่ะ
เออใช่ใช่
เออเลิกเล่นกีฬาแล้วนะฮะเพราะว่าหน้าที่การงานก็ก้าวหน้าแล้วแล้วก็ที่
อืม
อืม
สำคัญเนี่ยเงินอัดฉีดจากทั้งภาครัฐและเอกชนคือน้องเขาอยู่สบายแล้วอะไม่จำเป็นที่จะต้อง
อืมอืมอืม
ใช่
มาไขว่คว้าอะไรแล้วแต่ว่าเธอเนี่ย
เออ
ยังคงมุ่งมั่นฝึกซ้อมเพื่อไล่ล่าความสำเร็จให้กับตัวเธอเองและก็ประเทศชาติต่อไป
ใช่
ใช่
นะครับยังไม่อิ่มตัวนะครับเนี่ยและเท่าที่ดูจากฝีมือนะครับในรุ่น
ค่ะ อืม
สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงเนี่ยมันยังไม่มีใครในโลกใบนี้
อืม
มาโค่นเธอลงได้นะ
อืมอืม
คือแบบ
เออ
อันดับหนึ่งอ่ะ
อืม
อืมนะคะหลายคนเริ่มกลัวแล้วถ้าพูดถึงพานิพักษ์เนี่ย
คู่แข่ง คู่แข่งจะต้องขอให้เธอใส่ชุดนี้ลงแข่งเออเตะไม่ถนัด
เอาง่ายๆนะครับอย่างเทควันโดน่ะเป็น
โอ้
เป็นกีฬาประจำชาติเกาหลีใต้
อืม
รุ่น สี่สิบเก้า กิโลกรัมหญิงเนี่ยเกาหลีใต้พยายามหานักกีฬาหลายๆคนขึ้นมาสู้กับเธอ
อืม
หาไม่ได้สักที
อืมอืม
อืม
นะครับหาคนแล้วคนเล่านะครับก็แพ้นะครับ
ใช่
เออ
พนิพักษ์เนี่ยนอกจากหน่วยก้านที่ดีแล้วนะขายาวแล้วก็มีวินัยใช่ไหมมี
มัน
ใช่
ความสามารถแล้วเนี่ย เธอยังมามาครบอ่ะเพราะว่าเธอยังมีใจแบบใจเธอใหญ่มากอ่ะใจสู้ไม่มียอมแพ้เราก็ดูเหรียญทองโอลิมปิกเหรียญทองเอเชียนเกมที่ผ่านมา
โอ้ใจสู้ ใจสู้มาก อืม อืม
คือมันก็น่าถอดใจบางทีมันถอดใจแล้วนะมันแต่
ค่ะ
อืม
เนี่ยวินาทีสุดท้ายเธอ มัน ถ้าคุณเก่งแล้ว
ฮะ
คุณมีพรสวรรค์แล้วคุณยังสู้แบบยิบตายอีกอะ
อืม
ถามว่าใครจะสู้คุณน่ะ
อืม
ใช่
เออใจเธอดีอะหมายถึงว่าไม่ใช่ว่าใจไม่ใช่ใจฝ่อไม่ใช่อะไรไม่ใช่
ถูก เออ บางคนเนี่ยเก่งมากนะ
เห็นเลย
คือทั้งพรสวรรค์พรแสวงมีครบ แต่ว่าใจอาจจะสู้ไม่เท่า
โอ้แบบ
สมมุติแบบเวลาเหลือ
อืม
สิบนาเอ่อสิบวินาทีแล้วแบบว่าจะกลับมาไม่มี
มัน มันท้อแล้วอะไรเงี้ยมันมันก็มีเพราะฉะนั้นสภาพจิตใจหัวจิตหัวใจอะ
เออ อืม
เทนนิสนี่เป็นหญิงแกร่งนะหน้าเธอหวานนะแต่
ใช่ น่าเธอหวาน
ค่ะ
แต่เตะดุเหลือเกิน
แต่หญิงแกร่งจริงเออหัวใจจิตใจแข็งแกร่งมากอย่างกับนักกีฬาอาชีพอะนะแต่
แต่ดู อืม ใช่
อืม
อยากรู้จริงๆว่าเทนนิสเตะหนักขนาดไหนเนี่ยพี่ต่อลองดูให้พี่หน่อยดิ
อยากลองโดนเหรอ
โอ้อย่าเลยครับตอนที่ลิเวอร์พูลมาเมืองไทยใช่ไหมมาเตะเดอะแมตช์กับ
เออ เออ
แมนยูอาริซงเบเกอร์สูงนะฮะ
เออ
อาริซงใช่ไหมเออ
ใช่ค่ะ
เออสูงนะฮะแต่ว่าน้องเทนนิส
แล้วยังไงนะ อาริ
เตะ
ยืนนิ่ง
ซงเอา
ขวดน้ำบนหัวอาริซงเบ
เลยอ่ะ
ขวดน้ำไปวางบนหัว
เกอร์ได้ใช่
อืม
ใช่ไหม
เออ
แล้วอาริซงยืนแบบ
<laughs> ผมเป็นอาริซงผมก็เสียวนะ
อืม
วินาทีนั้นเนี่ย
เทนนิสนี่ไม่เป็นงานเลยจริงๆให้ได้ไวรัลด้วยคอนเทนต์เนี่ย
ก้านคอเลยดีกว่าแม่
<laughs> การคออาริซง
<laughs> ก้านคอเลย
ทำไมเราเป็นคนแบบนั้นน่ะ
ดูซิว่าแข็งแกร่งขนาดไหน
อันนี้คือวางแผนฆาตกรรมหรือเปล่าเนี่ย
เออ
โอ้โอ้แต่เตะสูงวาดเท้าได้สูงจริงๆ
ใช
ใช่
นะ
นะค่รับก็
อ่ะ
อืม
เป็นกำลังใจให้เธอนะครับดูแลในปีนี้ก็คือโอลิมปิกเกมละรายการใหญ่สุดนะครับและน่าจับตามองก็คือว่าถ้าเธอคว้าเหรียญทองแล้ว
ค่ะ
ใช่
เนี่ย
นั่นแหละ
อืม
เธอบอกว่าเธอประกาศจะเลิกเล่นนะแต่ต้องดูว่า ถ้าเธอยังอยู่ในเบอร์ต้นๆของโลกเนี่ยจะให้เลิกเล่นไปเลยมันก็น่าเสียดายต้องดูว่าสมาคมกีฬาเทควันโดเองก็ดีหรือว่าแฟนกีฬาก็ดีอยาก
มันก็ยากอืม
อืม
จะเรียกร้องให้เธอเล่นอีกสักอีกสักหน่อยไหม
อ่าก็
อืม
ไปอำลาในทัวร์นาเมนต์อื่นไหม
อ่
ใช
เออ่
า
เพราะว่าแฟนๆ
มัน
ก็รอติดตามเยอะอยู่อืม
อืมก็ต้องก็ต้องดูเพราะว่า บางทีเราไม่รู้อนาคตอ่ามันมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้อยู่เรื่อยๆแหละ
อืม
ไปชวนพี่ดึงพี่บาสกลับมาต่อยโอลิมปิกไม่มีอย่างเกิดรุ่นนั้นมันมีมันไม่มีตัวแทนจริงๆอะไรเงี้ย
เออ
ใช่ไหมอาจจะ
อืม
แหมเหมือนที่เหมือนที่พี่บาสถูกดึงกลับมาต่อยอะไรเงี้ยใช่ไหม
ใช่ อืม
ก็อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้แต่ว่าโอเคแหละตอนนี้เป้าหมายที่เธอวางไว้ก็คือโอลิมปิกนี้แล้วพอก่อนแต่ว่าถ้าโอลิมปิกนี้ทำได้จริงๆเนี่ยก็จะเป็นนักกีฬาไทยคนแรกใน
ค่ะ
ใช่
ประวัติศาสตร์เลยนะ
อืม
ที่ได้เหรียญทองโอลิมปิกสอง สองเหรียญไม่จำเป็นต้องติดต่อกันด้วยนะคือสอง
สองเออ
ใช่
เหรียญเนี่ยไม่เคยมีใครทำได้
ใช่
อืม
นะครับ
ครับ
สุดยอดจริงผู้หญิงคนนี้
อ่ะ
ค่ะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook สยามสปอร์ต และ YouTube สยามกีฬา